อาตานาติยสูตร ว่าด้วยวิธีป้องกันอมนุษย์ ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้มีตาอันประเสริฐมีพระสิริ ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธเจ้าผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้าผู้มีความเพียรชำระกิเลส ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทะพุทธเจ้าผู้ทรงย่ำยีมารและกองทัพมาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้าผู้ลอยบาปแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้าผู้พ้นพิเศษแล้วในธรรมทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสะพุทธเจ้าผู้สักยบุตรผู้มีพระสิริ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวง อันหนึ่งพระพุทธเจ้าเหล่าใดผู้ดับแล้วในโลกทรงเห็นแจ้งแล้วตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นผู้ไม่ส่อเสียดเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัวเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทรงถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัว พระอาทิตย์มีขอบเขตใหญ่ขึ้นแต่ทิศใดเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นกลางคืนก็หายไปเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นย่อมเรียกว่ากลางวันแม้นห้วงน้ำในที่พระอาทิตย์ขึ้นนั้นเป็นสมุทรลึกมีน้ำแผ่เต็มไป ชนทั้งหลายย่อมรู้จักห้วงน้ำในที่นั้นอย่างนี้ว่าสมุทรมีน้ำแผ่เต็มไป ทิศนี้มหาชนเรียกกันว่าทิศตะวันออกที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกคนทันทรงพระนามว่าท้าวทัตรัตน์อันพวกคนทันแวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้งเก้าสิบเอ็ดองค์มีพระนามว่าอินทะ ทรงมีกำลังมากทั้งท้าวทัตรัตและพระโอรสเหล่านั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกลแด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัว ข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้นพวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองเนืองฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือ พวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้ง ชนทั้งหลายผู้กล่าวส่อเสียดผู้กัดเนื้อข้างหลังทำการฆ่าสัตว์หยาบช้าเป็นโจรเป็นคนตลบตะแลงตายแล้วชนทั้งหลายพากันกล่าวว่าจงนำออกไปโดยทิศใด ทิศนั้นมหาชนเรียกกันว่าทิศใต้ที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกกุมพันทรงพระนามว่าท้าววิรุณหะ อันพวกกุมพันแวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้งเก้าสิบเอ็ดองค์มีพระนามว่าอินทะทรงมีกำลังมากทั้งท้าววิรุณหะและพระโอรสเหล่านั้น ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกลแด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัว ข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้นพวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองเนืองฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือ พวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้ง พระอาทิตย์มีขอบเขตใหญ่ตกในทิศใด และเมื่อพระอาทิตย์ตกกลางวันก็ดับไปครั้นพระอาทิตย์ตกแล้วย่อมเรียกกันว่ากลางคืนแม้นห้วงน้ำในที่พระอาทิตย์ตกแล้วเป็นสมุทรลึกมีน้ำแผ่เต็มไป ชนทั้งหลายย่อมรู้จักห้วงน้ำในที่นั้นอย่างนี้ว่าสมุทรมีน้ำแผ่เต็มไป ทิศนี้มหาชนเรียกกันว่าทิศตะวันตกที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกนาคทรงพระนามว่าท้าววิรูปักษ์อันพวกนาคแวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้งเก้าสิบเอ็ดองค์มีพระนามว่าอินทะทรงมีกำลังมากทั้งท้าววิรูปักษ์และพระโอรสเหล่านั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกลแด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัว ข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้นพวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองเนืองฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือ พวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมพูดถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้ง อุตรกุรุทวีปเป็นสถานที่อันน่ารื่นรมมีภูเขาหลวงชื่อสิเนรุแลดูงดงามตั้งอยู่ทิศใด พวกมนุษย์ซึ่งเกิดในอุตรกุรุทวีปนั้นไม่ยึดถือสิ่งใดว่าเป็นของตนไม่หวงแหนกันมนุษย์เหล่านั้นไม่ต้องหว่านพืชและไม่ต้องนำไถออกไถหมู่มนุษย์บริโภคข้าวสาลีอันผลิตผลในที่ไม่ต้องไถ ไม่มีรำไม่มีแกลบบริสุทธิ์มีกลิ่นหอมเป็นเมล็ดข้าวสารหุงในเตาอันปราศจากควันแล้วบริโภคโภชนะแต่ที่นั้นอธิษฐานแม่โคให้มีกีบเดียวแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ อธิษฐานสัตว์เลี้ยงให้มีกีบเดียวแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ อธิษฐานหญิงให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่อธิษฐานชายให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ อธิษฐานเด็กหญิงให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่อธิษฐานเด็กชายให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ บรรดานางบำเรอของพระราชานั้นก็ขึ้นยานเหล่านั้นตามห้อมล้อมไปทุกทิศด้วยยานช้างยานม้ายานทิพย์ปราสาทและวอก็ปรากฏแก่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศและท้าวมหาราชนั้นได้ทรงเนรมิตนครไว้บนอากาศคือ อาตานาตานครกุสินาตานครปะกุสินาตานครนาตปริยานครปะกุสิตนาตานคร ทางทิศเหนือมีกปีวันตะนครและอีกนครหนึ่งชื่อชโนคะอีกนครหนึ่งชื่อนวนวติยะอีกนครหนึ่งชื่ออัมพระอัมพระวติยะมีราชธานีชื่ออาลกะมันทา ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ก็ราชธานีของท้าวกุเวนมหาราชชื่อวิสานาฉะนั้นมหาชนจึงเรียกท้าวกุเวนมหาราชว่าท้าวเวสสวรรณ ยักษ์ชื่อตะโตลาชื่อตัตตลาชื่อตะโตตลาชื่อโอชะสีชื่อเตชะสีชื่อตะโตชะสีชื่อสุระชื่อราชาชื่อสุโรราชาชื่ออริ ฐะชื่อเนมิชื่ออริ ฐะเนมิ ย่อมปรากฏมีหน้าที่คนละแผนก ในวิสานราชธานีนั้นมีห้วงน้ำชื่อธรณีเป็นแดนที่เกิดเมฆเกิดฝนตกในวิสานราชธานีนั้นมีสภาชื่อภัคลวดีเป็นที่ประชุมของพวกยักษ์ณที่นั้นมีต้นไม้เป็นอันมากให้ผลเป็นนิจเต็มไปด้วยหมู่นกต่างๆมีนกยูงนกกระเรียนนกดูเวา อันมีเสียงหวานประสานเสียงมีนกร้องดังว่าชีวาชีวาและบางเหล่ามีเสียงปลุกใจมีไก่ป่ามีปูและนกโปกะขอรสาตะกะอยู่ในสระบัว ในที่นั้นมีเสียงนกแก้วนกสาลิกาและหมู่นกที่มีหน้าเหมือนคนสระนลินีของท้าวกุเวนนั้นงดงามอยู่ตลอดกาล ทิศนี้มหาชนเรียกกันว่าทิศเหนือที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกยักษ์ทรงพระนามว่าท้าวกุเวนอันพวกยักษ์แวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้งเก้าสิบเอ็ดองค์มีพระนามว่าอินทะทรงมีกำลังมากทั้งท้าวกุเวรและพระโอรสเหล่านั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกลแด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัวข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้นพวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองเนืองฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือพวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมพูดถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้ง ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ อาตานาติยลักษณ์นี้นั้นเพื่อคุ้มครองเพื่อรักษาเพื่อไม่เบียดเบียนเพื่อความอยู่สุขสำราญของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นภิกษุก็ตามภิกษุณีก็ตามอุบาสกก็ตามอุบาสิกาก็ตามจักเป็นผู้ยึดถือด้วยดีเรียนครบบริบูรณ์ซึ่งอาตานาติยลักษณ์นี้หากว่าอมนุษย์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นยักษ์เป็นนางยักษ์เป็นบุตรยักษ์เป็นธิดายักษ์เป็นมหาอมาตย์ของยักษ์เป็นพลเมืองยักษ์เป็นยักษ์ผู้รับใช้เป็นคนธรรพ์เป็นนางคนธรรพ์เป็นบุตรคนธรรพ์เป็นธิดาคนธรรพ์เป็นมหาอมาตย์ของคนธรรพ์เป็นพลเมืองคนธรรพ์เป็นคนธรรพ์ผู้รับใช้เป็นกุมภัณฑ์เป็นนางกุมภัณฑ์เป็นบุตรกุมภัณฑ์เป็นธิดากุมภัณฑ์เป็นมหาอมาตย์ของกุมภัณฑ์เป็นพลเมืองกุมภัณฑ์เป็นกุมภัณฑ์ผู้รับใช้เป็นนาคเป็นนางนาคเป็นบุตรนาคเป็นธิดานาคเป็นมหาอมาตย์ของนาคเป็นพลเมืองนาคหรือเป็นนาคผู้รับใช้ เป็นผู้มีจิตประทุษร้ายเดินตามภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้เดินอยู่หรือยืนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ยืนอยู่ หรือนั่งใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นั่งอยู่หรือนอนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นอนอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้สักการะหรือความเคารพในบ้านหรือในนิคมของข้าพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้วัตถุหรือการอยู่ในราชธานีชื่อว่าอลกะมันทาของข้าพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้เพื่อเข้าสมาคมของพวกยักษ์ของข้าพระพุทธเจ้า อันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายไม่พึงทำการแต่งงานกับอมนุษย์นั้นอันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงด่าอมนุษย์นั้นด้วยความดูหมิ่นอย่างเต็มที่อันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงครอบบาตรเปล่าบนศีรษะอมนุษย์นั้นอันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงผ่าศีรษะอมนุษย์นั้นออกเจ็ดเสียง ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์ทั้งหลายดุร้ายร้ายกาจทำเกินกว่าเหตุมีอยู่อมนุษย์เหล่านั้นไม่เชื่อฟังท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังรองยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์เหล่านั้นท่านกล่าวว่าชื่อว่าเป็นข้าศึกศัตรูของท้าวมหาราชเหมือนโจรทั้งหลายในแว่นแคว้นของพระราชามคธโจรเหล่านั้นไม่เชื่อฟังพระราชามคธไม่เชื่อฟังเสนาบดีของพระราชามคธไม่เชื่อฟังรองเสนาบดีของพระราชามคธข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์มหาโจรเหล่านั้นท่านกล่าวว่าชื่อว่าเป็นข้าศึกศัตรูของพระราชามคธฉันใดก็อมนุษย์ทั้งหลายดุร้ายร้ายกาจทำเกินกว่าเหตุมีอยู่อมนุษย์เหล่านั้นไม่เชื่อฟังท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังรองยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์เหล่านั้นท่านกล่าวว่าเป็นข้าศึกศัตรูของท้าวมหาราชฉันนั้น หากว่าอมนุษย์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นยักษ์เป็นนางยักษ์เป็นบุตรยักษ์เป็นธิดายักษ์เป็นมหาอมาตย์ของยักษ์เป็นพลเมืองยักษ์เป็นยักษ์ผู้รับใช้เป็นคนธรรพ์เป็นนางคนธรรพ์เป็นบุตรคนธรรพ์เป็นธิดาคนธรรพ์เป็นมหาอมาตย์ของคนธรรพ์เป็นพลเมืองคนธรรพ์เป็นคนธรรพ์ผู้รับใช้เป็นกุมภัณฑ์เป็นนางกุมภัณฑ์เป็นบุตรกุมภัณฑ์เป็นธิดากุมภัณฑ์เป็นมหาอมาตย์ของกุมภัณฑ์เป็นพลเมืองกุมภัณฑ์เป็นกุมภัณฑ์ผู้รับใช้เป็นนาคเป็นนางนาคเป็นบุตรนาคเป็นธิดานาคเป็นมหาอมาตย์ของนาคเป็นพลเมืองนาคหรือเป็นนาคผู้รับใช้เป็นผู้มีจิตประทุษร้ายเดินตามภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้เดินอยู่หรือยืนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ยืนอยู่หรือนั่งใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นั่งอยู่ หรือนอนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นอนอยู่ อันภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั้นพึงยกโทษพึงคร่ำครวญพึงร้องแก่ยักษ์มหายักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีว่ายักษ์นี้สิงยักษ์นี้ติดตามยักษ์นี้รุกรานยักษ์นี้เบียดเบียนยักษ์นี้ทำให้เดือดร้อนยักษ์นี้ทำให้เกิดทุกข์ยักษ์นี้ไม่ปล่อยดังนี้ บรรดายักษ์มหายักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีเหล่านี้คือ อินทะโสมะวรุณะภารทวาชะปชาปติ จันทนะกามเศรษฐะกินนุมันทุนิคันทุปนาทะโอปมัญญะเทวสูตะมาตลิ จิตตเสนะคันทัพพะนโลราชาชโนสภะสาตาคิระเหมวตะปุณณกะกละติยะคุละสิวกะมุจลินทะเวสามิตะยุคันทละโคปาละสุปะเคทะหิลิเนตะมันทิยะปัญจาละจันทะอลวกะปะชุนนะสุมุขะทธิมุขะมณิมณิจาละทีคะและเสรีสกะพึงยกโทษพึงคร่ำครวญพึงร้องแก่ยักษ์มหายักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีเหล่านี้ว่ายักษ์นี้สิงยักษ์นี้ติดตามยักษ์นี้รุกรานยักษ์นี้เบียดเบียนยักษ์นี้ทำให้เดือดร้อนยักษ์นี้ทำให้เกิดทุกข์ยักษ์นี้ไม่ปล่อยดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อาตานาติยลักษณ์นี้แลเพื่อคุ้มครองเพื่อรักษาเพื่อไม่เบียดเบียนเพื่อความอยู่สุขสำราญของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จบ อาตานาติยสูตร